มีเขาไม่เหงาแล้วนะ ขุนไกรมาแล้วครับ อัปเดตล่าสุดขุนไกรลูกเลียงผาพลัดหลงจอมป่วน จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้ารามจังหวัดสุโขทัยล่าสุด เห็นเขาชัดเจนแล้วนะครับ ผ่านไปไม่กี่เดือนจากลูกเลียงผาตัวเล็กๆจนถึงวันนี้ มีน้ำหนักมากถึง ยี่สิบสาม กิโลกรัม มีสุขภาพและร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมาก ถ้าสาวๆในป่าเจอเข้าอาจจะถึงขั้นแอบหลงรักในความหล่อและเฟี้ยวของพี่ขุนเขาก็ได้ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของพี่ขุนเขาก็คือ อารมณ์ดีร่าเริง ขี้เล่นไม่หงุดหงิด แต่ถ้าเสียงดังจะมีอาการตกใจบ้างตามสัญชาตญาณ สัญลักษณ์เด่นของเลียงผาก็คือต้องมีเขา และจะมีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย เขาตัวเมียจะสั้นกว่าเขาของเพศผู้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ดูคลิปน่ารักของขุนไกรกันก่อนดีกว่าครับ
คันเขาเลยต้องเกา เพราะไม่มีเราเกาเขาให้
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ